ตอนนี้นะคะเราก็มาซื้อของกันนะ ก็จะมีซื้ออยู่ใครที่ไปไหว้ครั้งแรกนะคะ ก็คือจะมีไหว้น้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกอะไรก็ได้ เพราะว่าหลวงพ่อเต๋อะคือท่านชอบน้ำพริกนะคะ จะเป็นน้ำพริกอะไรก็ได้3กระปุก5กระปุก9กระปุก11กระปุกคือได้หมดเลยนี่
นะฮะ
แบบนี้
ไม่บอกยี่ห้อด้วย
เขาไม่สปอนเซอร์เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บอกได้ น้ำพริกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
<laughs> นะคะ น้ำพริกกระปุกอะไรก็ได้นะคะน้ำพริกอะไรก็ได้ใช่จะไปซื้อแบบตลาดก็ได้อะไร
ใช่ใช่ประมาณนี้ครับผมเขาบอกว่าอะไรนะกี่ต้องมี3 5
3 กระปุก5กระปุก9กระปุก11กระปุกได้หมดเลยแล้วแต่เอาที่เราสะดวก
เอาเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ มีอีกอย่างนะคะ ก็คือมีน้ำแดงนะคะ
ต้องไปหาน้ำแดงแล้วแหละ
ใช่ เป็นน้ำแดงหนุเหมือนอยู่ตรงนู้นครับ เหมือนมีน้ำแดงนะคะ น้ำแดงก็คือเอาไปให้พี่กุมารทองนะคะ เดี๋ยวไปซื้อของเสร็จก่อน เดี๋ยวเจอกัน
ถามแล้ว
ไปซื้อของมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปรับ แขกรับเชิญ ไปรับคุณแม่มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้คุยอัดคลิปอยู่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่วัดสามงามนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ เปิด GPS หรือยัง
แป๊บนึง <laughs> เปิดตอนไฟแดงเนี่ยนะ
เราจะไปถูกไหมอ่ะ
คือแบบว่าเหมือนพร้อมมากอะวัดสาม
สามงามนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงวัดเลยแล้วกันนะ
อีก 25 นาทีนะครับผมก็จะไปถึงวัดสามงามที่เราตั้งใจไว้ที่จะไปขอนะครับไปบนนะครับผม นะฮะอีก 25 นาทีครับ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้พี่พูดแล้วแบบคือโฟกัสผิดไป
เอาเถอะ ยูทูบเบอร์มือใหม่
สามงา
หลวงปู่เต๋
ม
สามงามนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
โอเค
นะคะเราก็มาถึงแล้วที่วัดสามงามนะคะ นี่เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ข้างใน ไปกัน
ไปกันครับ
เอาของหรือยัง
อ้าว
ขอไม่อยู่ข้างในนู่นค่ะก็พา คุณแม่กับสามีนะคะมา ถึงที่ บูชาหลวงพ่อเต๋แล้วนะคะ แล้วก็คือก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็คือให้เอาธูปที่ด้านหน้านะคะ จะอยู่ตรงข้างหน้าเลยมองไม่เห็นมืดย้อนแสงก็คือจะอยู่ที่ด้านหน้าของที่ศาลาเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือให้มาจุดธูปนะคะ จะอยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็ค่อยเข้ามาไหว้ข้างใน พอไหว้ข้างในเสร็จปุ๊บก็เอาธูปมาปักข้างนอก แล้วก็ค่อยถวายน้ำพริกนะคะ เราก็จะจุดธูปข้างนอกก่อนนะ แล้วก็เอาเทียนปักไว้ แล้วก็จุดธูป นี่จุดช่วยเลย จริงเขาก็จะมีที่ให้จุดนะ แต่ว่าเราจุดกับเทียนตัวเองแล้วกัน คือจุดธูปนะคะ เราจะหยิบมา8ดอกนะคะ ก็คือไหว้พระ3หลวงพ่อเต3ดอก แล้วก็ไหว้พี่กุมารนะคะ8ดอกนะ ตรงนี้ ถึงนะคะ ก็คือให้สวดบทของหลวงพ่อเตก่อนนะคะ แล้วก็ เอาธูปนะคะ เดี๋ยวจะไปปักข้างนอกนะ ส่วนดอกไม้กับน้ำพริกนะคะ ก็จะเอาถวายให้กับหลวงพ่อเตตรงนี้เลย ตอนนี้ สามีกำลังสวดอยู่นะคะ แล้วก็วางดอกไม้บอกว่าขอถวายดอกไม้นะครับ แล้วก็ขอถวายน้ำพริกนะครับ พอเตะเสร็จนะคะ ก็คือให้เอาเงินนะคะ หยอดตู้บริจาคด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นตู้ของหลวงพ่อเต๋นะคะ นี่ขอทำบุญให้กับหลวงพ่อเต๋นะคะ หยอดทุกตู้เลยนะ
นี่ปักที่เดิม
ปักที่เดิม นะคะ แล้วก็ มีอีกตู้หนึ่งนะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เป็นตู้ของพี่กุมารนะคะ หยอดเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็คือมาไหว้ที่พี่กุมารนะคะ แล้วก็เอาธูปไปปักที่เดิมตรงข้างหน้าเลย นะคะ คือเอาน้ำแดงไปถวายนะ นะคะ ก็ให้บอกว่าพี่เจ้าสัวขอถวายน้ำแดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยขอพรนะ พอเราจุดธูปไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราเอาธูปไปปักแล้วก็คือกลับมาแล้วก็บอกพี่เจ้าสัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือไปบอกเขาข้างๆอีกทีหนึ่งด้วยนะ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ดูเลยว่าที่เนี่ยคือคนนะเอารถมาให้เยอะมากนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าสัวเขาชอบรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่เลยเล็งพวกป้ายทะเบียนเอาไว้นะ เพราะว่า เดี๋ยวเรียกอะไรดวงดีได้ ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะงวดต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ในทะเบียนรถที่เราเอามาถวายพี่เจ้าสัวนั่นแหละก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน ก็
แล้วดูสับสนวุ่นวายฮะแต่ก็บนเรียบร้อยแล้ว
ไปบนมานะคะ แล้วก็คือว่าเวลาบนอะไรอ่ะ ให้พูดออกเสียงนะ คือเราไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะได้ยินหรือว่าไม่ได้ยินนะ แต่ว่า องค์ที่เราไปขออ่ะ คือเขาจะต้องได้ยินนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราขอจุดธูปเสร็จใช่ไหมคะ ก็เดินไปกระซิบที่ข้างๆของพี่กุมารด้วย แล้วก็อย่าอุตริไปปีนแท่นนะ คือกระซิบบอกข้างๆนะคะ เขาก็จะได้ยินนะคะ ก็เสร็จพิธีก็กลับบ้านได้ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะ